สวัสดีครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งและก็ใช้งานเจ้าตัว CACTUS TL นะครับ ก็คือเป็นตัว Line Broadcast นะครับ โดยมันจะเป็นตัว extension ที่อยู่บน Google Chrome นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำการติดตั้งนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ย พิมพ์ไปที่ Google ว่า CACTUS TL extension นะครับ search มาก็จะเจออันนี้ครับ เป็นอันแรกเลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ เอาไว้ใต้คลิปนะครับ เมื่อเรามาถึงก็มากดเพิ่มใน Chrome ได้เลยนะครับ แล้วก็กดเพิ่มส่วนขยายครับ โดยเมื่อทำการติดตั้งสำเร็จนะครับ ให้สังเกตด้านขวาบนนะครับ จะมีจิ๊กซอว์นะใช่ไหมครับ ก็จะทำการคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการเลือก ปักหมุดเจ้าตัว TL นะครับ สังเกตว่าไอคอนตัว TL เนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาตรงนี้แล้ว ก็จากนั้นให้เราเข้าไปที่ Line Business นะครับ เมื่อเราทำการเข้าสู่ระบบสำเร็จนะครับ มันก็จะพามายังหน้านี้ ก่อนอื่นนะครับ สิ่งแรกที่เราควรจะสนใจก็คือการตั้งค่านะครับ ให้เราไปยัง Account ที่เรากำลังจะบอร์ดนะครับ อย่างเช่นผมกำลังจะบอร์ดที่ Account Line Broadcast นะครับ ก็มาคลิก แล้วก็เลือกไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกตั้งค่าการตอบกลับนะครับ แล้วก็เลือกไปที่แชทนะครับ ตรงนี้โหมดการตอบกลับเราจะเลือกแชท ส่วนด้านล่างสุดนะครับ เราจะทำการเลือกแชทเป็นแบบแมนนวลนะครับ เมื่อเราทำการเลือกสำเร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ Line Official Account Manager ตรงนี้นะครับ และทำการคลิกไปที่ TL นะครับ เพื่อทำการเปิดโปรแกรม ตรงนี้ให้ทำการใส่รหัสนะครับ โดยรหัสตรงนี้ เราจะได้มาจากการซื้อเจ้าตัว TL นะครับ ทางทีมงานนะครับสำหรับใครที่อยากจะทดลองนะครับ ก็สามารถ แอดไลน์ไปเพื่อสอบถามขอใช้งานฟรีได้นะครับ โดยทางเราจะมีการให้ทดลองใช้งานฟรีได้ 3 วันนะครับ โดยผมจะทิ้งรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โดยเมื่อล็อกอินสำเร็จนะครับ มันก็จะพาเรามายังหน้านี้นะครับ ให้เรามาสังเกตตรงนี้นะครับ จะเป็น TL เวอร์ชัน 2.0.7 นะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็คือวันที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็เป็นวันที่ 5 เดือนกันยายน 2021 นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราควรจะสังเกตนะครับ ก็คือตรงนี้เราควรจะมาเลือก Account ที่เรากำลังจะบอร์ดนะครับ ให้ตรง ในส่วนของด้านขวาบนนะครับ ก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันการแปลภาษานะครับ ก็ให้เรามาทำการคลิกแล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ จะเห็นว่าทั้งหน้าเนี่ยได้ถูกแปลงให้เป็นภาษาไทยหมดแล้ว สำหรับตรงนี้นะครับ สีเทาๆตรงนี้ VIP 8 PC นะครับ คนที่จะมี VIP ได้เนี่ยก็คือคนที่มาทำการซื้อเจ้าตัว TL นะครับ ก็จะได้เป็น VIP ไป แล้วก็มีจำนวนทั้งหมดกี่เครื่องก็คือ 8 เครื่องนะครับ ก็คือ ID เนี้ยสามารถใช้ได้ 8 เครื่อง ให้ทุกคนมาสังเกตตรงจำกัดส่งต่อนาทีนะครับ โดยทาง Line Official เนี่ยเขากำหนดเอามาไว้อยู่แล้วว่าสามารถที่จะส่งข้อความได้ประมาณ 45 Bubble ต่อ 1 นาทีนะครับ ซึ่งก็คือเมื่อเราทำการส่งข้อความไปจนถึง 45 Bubble เนี่ยทางระบบเราเนี่ยจะทำการ delay ให้นะครับ เพราะไม่งั้นมันจะติดสิทธิ์ของ Line นะครับ ตรงผู้รับนะครับ เราสามารถเลือกที่จะส่งบอร์ดแบบปกติก็ได้หรือแบบตามแท็กก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกแท็ก ในส่วนของผู้เริ่มต้นนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยทำการใส่จำนวนที่เราจะเริ่มบอร์ดนะครับ ไปจนถึงผู้รับคนที่นะครับ ก็มันจะทำงานพร้อมกันนะก็คือเราจะเริ่มบอร์ดจากคนที่1นะครับ ไปจนถึงคนสุดท้ายก็คือ สมมติว่าเราได้รายชื่อมาแล้วเรารู้แล้วว่ามีทั้งหมดกี่คนเราก็ใส่จำนวนสิ้นสุดเอาไว้ตรงนี้นะครับ เช่นมี 900 คนเราก็ใส่ตรงนี้เป็น 900 นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเริ่มบอร์ดตั้งแต่คนที่ 1 ไปจนถึง 900 นะครับ ในส่วนของคลิกเพื่อเพิ่มข้อความหลักนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราจะใส่คอนเทนต์นะครับ ทั้ง2ส่วนเลย เดี๋ยวจะลองใส่ดูนะครับ ผมใส่คำว่า test ไปนะครับ ก็กดเพิ่มรายการไป ก็จะเห็นว่ามันก็ได้เพิ่มมาตรงขวามือแล้วนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยคลิกเพื่อเลือกไฟล์เนี่ยเราสามารถใส่เป็นทั้งไฟล์รูปภาพหรือไฟล์วิดีโอก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวอย่างให้ดู ตรงนี้ผมก็ได้ทำการใส่รูปภาพไว้แล้ว แล้วก็ทำการเพิ่มรายการเข้าไป จะเห็นว่ามันก็เพิ่มมาที่ตรงนี้นะครับ หรือ เราสามารถ ตรงนี้จะเป็นปุ่มลบรายการนะครับ เราสามารถเอารูปภาพมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเป็นไฟล์วิดีโอก็ได้ เห็นไหมครับ โดยถ้าเกิดว่าเราใส่แบบนี้พร้อมกันเนี่ย ทางระบบ LINE เนี่ย มันจะทำการส่งข้อความเนี่ยไปถึงก่อน และรูปภาพหรือวิดีโอเนี่ยจะตามมาที่หลังนะครับ ก็คือข้อความจะไปถึงก่อนเสมอ แต่ถ้าเกิดเราทำการใส่รูปภาพก่อน และทำการใส่ข้อความที่หลังนะครับ ทางระบบเนี่ยก็จะส่งรูปภาพไปก่อน แล้วก็ข้อความก็จะตามมานะครับ ตามลำดับ ทางระบบเราก็มีฟังก์ชันเวลาในการบอกนะก็คือการตั้งเวลา ข้อดีของการที่เราตั้งเวลาบอร์ดนะครับ เช่นลูกค้าเนี่ยต้องการให้เราเริ่มบอร์ดตอนตี 5แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราอาจจะตื่นขึ้นมาบอร์ดตอนตี 5ไม่ไหว เราก็สามารถมาตั้งวันที่ แล้วก็เวลาได้ครับให้มันเริ่มบอร์ดตอนตี 5แล้วระบบก็จะทำการบอร์ดให้อัตโนมัตินะครับ แต่สำหรับที่เราไม่ต้องการตั้งเวลาก็ให้มาคลิกตอนนี้นะครับ ในส่วนของปุ่มโหลดเพื่อนเนี่ยจะเป็นการที่ระบบจะทำการ request ไปยังเซิร์ฟเวอร์ของ Line นะครับ เพื่อทำการขอข้อมูลเพื่อนที่อยู่ใน Account นี้มาทั้งหมดนะครับ เช่นพวก ID แล้วก็ชื่อนะครับ โดยข้อดีของการเราโหลดเพื่อนมานะครับ ก็คือเราจะสามารถเซฟเก็บมาเป็นไฟล์ text ก็ได้นะครับ เพื่อที่เราจะเอารายชื่อตรงนี้ เอาไปใช้ในวันหลังก็ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาคอยโหลดเพื่อนใหม่ทุกๆ ครั้งนะครับ การโหลดเพื่อนนะครับ ข้อดีนะก็คือมันไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ สามารถโหลดเพื่อนได้ฟรีนะครับ ผมจะทำการโหลดเพื่อนให้ดูนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะกดโหลดเพื่อนนะครับ สามารถมากดเริ่ม broadcast ได้ก่อนเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าการที่เรากดเริ่ม broadcast เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำการโหลดเพื่อนนะครับ ระบบก็จะทำการโหลดเพื่อนให้เราอยู่ดีนะครับ เพียงแต่ปุ่มโหลดเพื่อนเนี่ยเราสามารถที่จะโหลดเฉยๆก็ได้ เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าผมทำการกดคลิกไปที่โหลดเพื่อนครับ ด้านขวาบนก็จะทำการ request ไปนะครับ เรื่อยๆ จะเด้งเป็นไอคอนตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้เราทำการเนี่ยรอจนครบ 100% นะครับ ก็เดี๋ยวมันจะสิ้นสุดไปเองนะครับ ข้อดีของการโหลดเพื่อนเก็บไว้ก็อย่างที่ผมเล่าไปนะมันก็คือมันจะมาช่วยลดเวลาในการดึงเพื่อนครับ กรณีที่เรามีการส่งในครั้งต่อไปเนี่ย เราสามารถมาดาวน์โหลดเก็บเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ในวันพรุ่งนี้มะรืนก็ได้นะครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อเราทำการโหลด friend สำเร็จ มันจะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาก็คือดาวน์โหลดเพื่อนทั้งหมดนะครับ ให้เราทำการคลิกดาวน์โหลดเพื่อนทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับว่า เราจะได้รายชื่อตรงนี้มานะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะมีบอกรายละเอียดนะว่าจำนวนทั้งหมดกี่คน วันที่เท่าไหร่ status เป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ เราจะเอาตรงนี้ไปใช้ยังไง เราก็ให้เข้ามาที่เว็บนะครับ แล้วก็เราก็มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เราเนี่ยใส่ ID ของเพื่อนนะครับ เราก็ไปที่ไฟล์ text ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด ลอกทั้งหมดนะครับ รวมทั้งด้านบนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ copy จากนั้น ก็ให้นำมาใส่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำการวางสำเร็จนะครับ เราก็สามารถนะครับที่จะมาใส่คอนเทนต์ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นแล้ว เดี๋ยวผมจะลองทำการ test broadcast ให้ดูนะครับ โดยผมก็จะทำการเพิ่ม คอนเทนต์เข้าไปนะครับ แล้วก็ add เข้าไป ผมก็จะทำการใส่รูปภาพเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ ก็กดคลิกเข้าไป นะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทำการกดเพิ่มรายการนะครับ เราก็จะเตรียมคอนเทนต์ตรงนี้ในการเตรียมบอร์ดสำเร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยมาสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงจำนวนนะครับว่าเรามีจำนวน friend ทั้งหมดกี่คนนะครับ ก็ให้เราทำการนำตัวเลขตรงนี้ ไปใส่ในช่องถึงผู้รับคนที่นะครับ อย่างของผมกี้เป็นเลข 969 นะครับ คือมันก็จะเริ่มถ้าผมใส่ตรงนี้เป็นเลข1มันก็จะเริ่มบอร์ดจากคนที่1เนี่ยไปจนถึงคนที่ 969 นะครับ พอดีว่าผมได้ลองทำการ test บอร์ดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ผมขอไปเริ่มเป็นคนที่ 306 นะครับ จากนั้นเมื่อเราทำการใส่ตัวเลขสำเร็จแล้วนะครับ เราสามารถมาคลิกที่เริ่มบอร์ดได้เลยนะครับ โดยระบบจะถามว่าเรายืนยันที่จะส่งใช่ไหม เราก็ตอบ yes ไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่าระบบได้ทำการส่งไปจริงๆไหม ก็ทำการกด yes ไปนะครับ จะเห็นว่าระบบได้ทำการยิง broadcast นะครับ เห็นไหมฮะว่าข้อความมันเด้งขึ้นมา เห็นไหมครับ ระบบก็จะยิงไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรามาสังเกตนะครับว่าข้อความที่เข้ามาเนี่ยมันตรงกับที่เราใส่ไปหรือไม่ นี่นะครับ ก็คือคอนเทนต์ที่ผมใส่ไปนะครับ แล้วก็รูปภาพ เห็นไหมว่ามันก็จะทำการบอร์ดไปเรื่อยๆ แล้วก็เมื่อมันถึงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ระบบก็จะทำการ delay เอาไว้ให้นะครับ แล้วมันก็จะทำการส่งใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนมาสังเกตเพิ่มนะครับ ก็คือตรงนี้ Active ในส่วนนี้นะก็คือจำนวนที่เราสามารถส่งได้นะครับ ซึ่งมันก็จะตรงกับจำนวนตรงนี้นะครับ 969 นะครับ ตรงนี้ติดบล็อกกี่คนนะครับ แล้วก็รวมเป็นทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องดูนะครับ ตรงรายละเอียดการทำงานนะครับ กดคลิกขึ้นมา จะเห็นว่ามันจะมี log ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็น วันที่เวลา แล้วก็ตามด้วย ID ของผู้ใช้นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ แล้วก็ status นะครับว่าสำเร็จหรือว่าผิดพลาดนะครับ delay เท่าไหร่ ข้อดีของตรงนี้ก็คือมันจะโชว์ log การทำงานของระบบขึ้นมานะครับว่าตอนนี้ status เป็นยังไงบ้าง มันสำเร็จหรือว่ามันผิดพลาด อย่างเช่น อย่างเงี้ยเกิดสำเร็จนะครับ แล้วก็สามารถดูได้ว่าตอนนี้ระบบได้ทำการ broadcast ไปถึงคนที่เท่าไหร่แล้ว เผื่อในกรณีที่ว่าเน็ตเราเกิดไม่เสถียรขึ้นมาแล้วอาจจะส่งผลต่อการบอร์ดอย่างเงี้ย เราก็สามารถมา Copy เลขตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่จำนวนเพื่อเริ่มต้นก็ได้นะครับ เพราะว่าบอร์ดเนี่ยมันจะเริ่มไปทีละหนึ่งใช่ไหมบางทีเราอาจจะเผลอไม่รู้ว่าตอนนี้ถึงคนที่เท่าไหร่ แล้วก็สามารถเอาเลขตรงนี้มาใส่เป็นผู้เริ่มต้นก็ได้นะครับ แล้วก็ผู้รับสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเลขเดิมนะครับ โดยถ้าเกิดมันผิดพลาดเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นสีแดงแบบเนี้ย ในกรณีที่เรารู้สึกว่าโปรแกรมมีปัญหาเนี่ยเราสามารถ capture ตรงส่วนของ log ตรงนี้แล้วก็ส่งไปให้ทีมงานดูก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะช่วยได้มากเลย ส่วนใครที่รู้สึกว่าบอร์ดไปแล้วมันช้าเนี่ยช้าในที่นี้หมายถึงว่ารู้สึกว่าเบราว์เซอร์มันช้า อาจจะเกิดจากการที่ว่าใช้ทรัพยากรแรมมากเกินไปนะครับ log ตรงเนี้ยมันจะใช้ทรัพยากรแรมประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ ไม่แนะนำให้กดเคลียร์นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหาเงี้ยเราจะได้ capture ไปส่งให้กับทีมงานดูได้นะครับ ในส่วนของการตั้งค่าที่อยู่ตรงนี้นะครับ มันถูกอันนี้บังเอาไว้นะ ตรง config เนี่ยไอ้ตรง log ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้นะว่าจะให้มันโชว์ทั้งหมดก็คืออย่างเงี้ยจะเรียกโชว์ทั้งหมด หรือว่าจะซ่อนทั้งหมดนะครับ ก็คือซ่อนตรงนี้ไป หรือว่าโชว์เฉพาะ error ก็คือแดงนะครับ หรือว่าโชว์ complete ก็คือเขียวอย่างนี้นะครับ ผมก็จะเลือกโชว์ all ไว้อย่างนี้แหละครับแล้วกด close แล้วเราก็ทำเพียงแค่ว่ารอจนกว่ามันจะครบ 100%ระบบก็จะทำการบอร์ดไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมฮะ ในส่วนของด้านขวา ผมก็จะขอทดสอบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมโดยผมเนี่ยจะทำการกด stop นะครับ เมื่อผมทำการคลิก stop ไปนะครับ ตรงนี้ก็จะหยุดลงนะครับที่หมายเลข 409 เราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับ ตรง log จะเห็นว่า send friend เนี่ยส่งเนี่ยสำเร็จล่าสุดเนี่ยคือคนที่ 407 และคนที่ 408 เนี่ยเราได้ทำการหยุดเอาไว้ ถ้าเกิดว่าเราอยากบอร์ดต่อเราก็แค่เอาหมายเลขตรงเนี้ยไปใส่ ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่ากลัวมันจะไปซ้ำกับคนที่ 408 ก็อาจจะเพิ่มเป็น 409 ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ตรงนี้ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ สมมติว่าโหลด friend เนี่ยครบ 100%แล้วหรือเผื่อกด stop ไปนะครับ ระบบเนี่ยจะขึ้นปุ่มขึ้นมาให้เรา 2 ปุ่มก็คือ download success only นะครับ หรือ download fail only นะครับ ข้อแตกต่างกันระหว่าง 2 ปุ่มนี้ก็คือ ตั้งแต่ที่เราเริ่มบอร์ดมาจนถึง 100%หรือถึงปัจจุบันเนี่ยเราเกิดการบอร์ดผิดพลาดกี่ครั้ง และก็แต่ละครั้งเนี่ยคือใครเป็นคนไหนนะครับ โดยระบบเนี่ยก็จะทำงาน list เอาไว้ให้เรานะครับ เราสามารถโหลดแล้วเอาไปดูได้นะว่าเราอาจจะส่งไม่สำเร็จนะครับ ก็คือเขาอาจจะบล็อกเราหรือว่าเกิดปัญหาอะไรบางอย่าง หรือเราจะไม่สนใจมันก็ได้ เราก็ไปสนใจแค่ download success only นะครับ ก็คือมันก็จะเป็นขั้วตรงข้ามกันเลย อันนี้ก็จะเป็นดาวน์โหลดสำหรับที่สำเร็จเท่านั้นนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือเมื่อเราได้ตรงนี้มาก็ให้เราทำการดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับ แนะนำนะครับ โดยตรงนี้เราสามารถเอาไปใช้ได้เหมือนกันครับ ก็คือเอามาวางอย่างนี้เหมือนกัน คือสามารถเอาไปใช้ในครั้งต่อๆไปได้นะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับที่เราโหลดเพื่อนตอนแรกนะครับ เพราะตอนแรกเราโหลดมาเนี่ยมันก็ยังมีคนที่ติดบล็อกบ้างอะไรบ้าง คนที่ fail บ้าง แต่ว่าอันเนี้ยจะมีเฉพาะอันที่สำเร็จแล้วเท่านั้น ข้อดีของมันก็คือเวลาเราเอารายชื่อทั้งหมดตรงนี้ไป broadcast นะครับทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลามากขึ้น เนื่องจากระบบเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปบอร์ดเจอคนที่อาจจะบล็อกเราหรืออาจจะ fail หรืออาจจะแดงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นแต่รายชื่อที่สำเร็จเท่านั้นสำหรับใครที่ต้องการเข้าไปเพื่อสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าใช้งานฟรี 3 วันนะครับ สามารถ add ไปที่ Line นี้ได้นะครับ ไลน์ Broadcast นะครับโดยให้เราก็ทำการ add ไปนะครับ แล้วก็พิมพ์หา ทีมงานได้เลยนะครับ จะมีแอดมินคอยตอบให้นะครับสำหรับในเรื่องของการใช้งานและการติดตั้งเจ้าตัว ไลน์ Broadcast TL ของค่าย CACTUS นะครับ เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้นะเห็นไหมครับว่ามันตั้งค่าง่ายใช้งานง่ายแถมส่งได้ไม่จำกัดนะครับ ซึ่งมีแต่ข้อดีทั้งนั้นแถมมีให้ใช้ฟรีที่ 3 วัน ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะ หวังว่ามันจะเป็นความรู้ให้กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณครับผม